สวัสดีครับ พบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้ สำหรับช่อง TIME กระแสนะครับ ตอนนี้มี Facebook Fanpage แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปกด อ่า follow กดถูกใจที่เพจกันได้เลยนะครับ ตอนนี้มีสมาชิกรวมๆแล้ว สองร้อย กว่าคนได้แล้วนะครับ ยังไงก็ไปรวมพลัง ชาวด้อมกันที่อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ทาง Facebook Fanpage ช่อง TIME กระแสนะครับ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง TIME กระแสทาง YouTube นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพราะคลิปเข้มและมุกนะครับ จะมี ให้คุณผู้ชมนะครับ เสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ชมในทุกๆเช้าทุกหกโมงเช้ากันเลยทีเดียวนะครับ รับรองว่าทุกๆคลิปที่คุณผู้ชมได้จะได้รับชมนะครับ จะมีความฟินกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับแฮชแท็กวันนี้นะครับ จะเป็นแฮชแท็กตกหลุมรักเข้มมุกนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชม Twitter กันเลยนะครับอ่ะทวิตแรกนะครับ คุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับ ทวิตบอกว่าวันนี้มีความสุขมาก ทวิตวันนี้เต็มไปด้วยความรัก มีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาแบ่งปันกันดู ทำให้นึกย้อนไปว่า เออ มันน่ารักจริงๆนะ มันดีไปหมด รักลูกๆและรักด้อมนี้ ตกหลุมรักเข้มมุก ขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ อ่ะ แล้วก็เข้มมุก Official นะครับ ก่อนนอนคืนนี้เมาส์ตะมุกยังไงให้เต็มไปด้วยความเอ็นดูขนาดนี้ น้อยไปหมด เครดิตพี่ตั้มนะครับ อ่ะหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะได้รับชมคลิปคลิปนี้จากรายการสดๆบทไม่มีกันแล้วนะครับ ยังไงก็ไปหารับชมย้อนหลังกันได้นะครับอ่ะ คุณไพศาลนะครับ บอกว่า เฮ้อ ทำธุระอยู่ข้างนอกเลย อัพรูปไม่ได้เลย รู้สึกเสียดาย โมเมนต์น่ารักต่างๆอ่ะ ช่วงเวลาที่พวกเราช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ความประทับใจในช่วงเวลาต่างๆ ความขบขันที่เห็นเขาสองคนหยอกล้อกัน เรื่องราวที่เขาทั้งสองแสดงออกมาแทนคำพูด เราเผลอตกหลุมรักเข้มมุกพวกเขาจริงๆ บ้านหัสรินนะครับ ทวิตว่าแฟนตัวยงเธอเป็นแฟนฉันแล้ว ใส่ใจได้แค่มอง เหตุผลที่ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอ อ่า แฮชแท็กตกหลุมรักเข้มมุกนะครับ เข้มมุก Official นะครับ คู่สร้างคู่สม สมมงสมกัน สมกับตำแหน่งพระนางคู่ขวัญช่องเจ็ดมากๆ เครดิตพี่เพชร ตะวันฉายนะครับ ทวิตว่าแรกๆเราเป็นแฟนละครที่ดูละครที่ผ่านๆมาที่ทั้งคู่เล่น แต่ก็ไม่ได้ตามติดอะแต่ก็พอรู้ว่าทั้งคู่มีเงาแค้น เป็นระยะจนมาประกาศละครที่เล่นด้วยกันคือเจอหนักเลย เลยกลายเป็นมาเป็นเอาใจช่วยทั้งคู่ เห็นความสำเร็จของละคร เห็นเบื้องหลังตามคลิปต่างๆที่เป็นธรรมชาติของทั้งคู่ Panda เค เอ็ม Official นะครับ ถ้าแม่ด้ารัก ลูกสาวลูกชายยืนเฉยๆ แม่ด้าก็รัก บ้านคนรักเข้มหัสวีนะครับ บอกว่าอย่าให้ต้องโมโหนะ อ่า Panda เค เอ็ม Official นะครับ บอกตามแม่ด้ามาบอกรัก ลูกชายลูกสาวกันดีกว่าค่ะ หัสรินนั่งดูคลิปเนี่ยหลายรอบมากอ่ะ ทุกรอบที่ดูก็ยังเขินอ่ะ อยู่ดีคือมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานอ่ะ แต่คือเพื่อนสนิทสนิทอ่ะนะ นะครับ เป็น อ่า ทั้งเข้มและกมุกนะครับ มาออกรายการสนามข่าวบันเทิงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็มีการ อ่า โปรโมทนะครับ ก่อนเข้ารายการนะครับ <laughs> นี่ครับ มีความมุ้งมิ้ง <laughs> แล้วก็ อ่า ณ ตอนนั้นก็เลยเกิดเป็นข่าวจนถึงทุกวันนี้ <laughs> ครูเบบี้จ๋านะครับ มุกดาทำให้ฉันเปลี่ยนความคิดไปหลายๆด้าน น้องเป็นผู้หญิงที่เก่ง ฉลาด คิดฉลาดใช้ชีวิตเดินตามฝันด้วยความมุ่งมั่น รักเพื่อน รักครอบครัว รักแฟนคลับ และเป็นผู้หญิงที่ชัดเจนต่อความรู้สึกตัวเองเหมือนกัน ไม่ก็คือไม่ ถ้าใช่ก็คือเรื่อยๆ สวยและน่ารัก มีครบ มีครบทุกอย่างในตัว แม่ย่ามุก แม่ยายหันนะครับ อ่า ตกหลุมรักเข้มมุกก็เพราะว่าคนมีเพื่อนสนิทจะรู้ว่าการกระทำแบบเนี้ยมันสื่อถึงอะไร แม่ไม่มีเพื่อนสนิทเลยไม่ค่อยรู้ที่มีมีอยู่ก็ไม่มีคนไหนเป็นแบบนี้เลยสักคน ชื่อร่ำเรียกสั้นๆว่าปิ่นปักนะครับ งานแรกที่ตั้งใจไปหาแต่ก็ เออกะว่าจะชะโงกดูอยู่ห่างๆอ่ะ เมนก็เยอะแยะแล้ว ใครใครถีบฉันนะตกหลุม รักเด็กดีดๆคนนี้วะ เข้มมุก Official นะครับ บอกวัน fitting มีความเป็นธรรมชาติประหนึ่งคู่รัก แอดพิมพ์เองก็เขินเองบ้าจริง นกแก้มแตกแล้วค่ะ เครดิตพี่หนิง คุณณัฐรีบอก อย่าถามว่ามันเริ่มที่ตรงไหนอ่ะ มันเป็นความทัชใจอ่ะบางอย่างที่เห็นตั้งแต่สนามข่าวอ่ะ จนมาเป็นพ่อจ๋าแม่จ๋าในละครอ่ะ จนมาปัจจุบันอ่ะ เป็นลูกชายลูกสาว ในอนาคตจะเป็นเปลี่ยนเป็นลูกสะใภ้อ่ะ อีแม่ก็ไม่ติดนะ Panda เค เอ็ม Official นะครับ เคยคิดมาตลอดว่าถ้าได้เจอกันอ่ะ ฉันอยากจะบอกขอบคุณ การเป็นติ่งนายช่วยเยียวยาฉัน อันจองอา Record of Youth สองพันยี่สิบ จิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับ แม่มาถึงก็ สามหมื่นเก้าพัน ทวิตแล้ว รับรู้ถึงพลังรักของทุกคนที่มีต่อน้องๆได้เลยนะคะเนี่ย รักแบบไม่มีเหตุผล รักแบบไม่ต้องการอะไรตอบแทน รักก็คือรัก ขอบคุณเจ้าของภาพนะคะ ล่าสุด เจ็ดหมื่นห้าพัน ทวิตแล้ว คุณฝอยทองนะครับ ไม่รู้ว่าเริ่มรักจากตรงไหน แต่ความผูกพันน่ะมันเริ่มจากตรงนี้ ความโอบนะครับ หัสรินถึงมาช้าแต่ก็รักพวกเขามากนะ ชื่อร่ำเรียกสั้นๆว่าปิ่นปัก โอ้ยตายแล้ว อ่านแบบเนี้ยแล้วดีใจมากค่ะ ดีใจที่มีคนไม่รำคาญและเปิดใจให้เข้มมุก <laughs> คุณเอ็นนะครับทวิตว่าเอาจริงๆอ่ะขอบคุณพี่ร่ำนะคะที่ทำให้รู้จักเข้มมุกอ่ะเพราะตอนโซ่เวรีออนอ่ะพี่เขาทวิตบ่อยมากจนเราอ่ะต้องเข้าแท็กเข้มมุกอ่ะสรุปตอนเนี้ยหลงรักเต้าแฝดแล้วจ้า บ้านหัสรินดูแลเป็นพิเศษแค่กับเธอนะคนดี ชื่อร่ำเรียกสั้นๆว่าปิ่นปักนะครับทวิตว่ากับมุกอ่ะสารภาพว่าเริ่มมาจากอคติ หลายปีมาแล้วอ่ะคือเริ่มที่เฉยๆอ่ะแต่ก็ไม่เห็นว้าวเหมือนคนที่อวยนักหนาอคติล้วนแต่พอได้ย้อนดูมัสยาความคิดอ่ะเปลี่ยนเริ่มเปิดใจกลายเป็นแฟนละครจนตอนเนี้ยได้เจอได้สัมผัสตัวจริงของมุกอ่ะก็อย่างที่เห็นละค่ะรักเจ้าลูกเป็ดไปตอนไหนว่า เราจะพายจนถึงฝั่งอ่าทวิตว่ารักรอยยิ้มของทั้งคู่จังอยากเห็นรอยยิ้มนี้ไปนานๆขอบคุณเจ้าของภาพนะคะ Panda เค เอ็ม Official นะครับถ้าเราจะรักยืนคู่กันเฉยๆเราก็รัก ลูกชายอีแม่รักในความแฝดที่มีโดยบังเอิญตอนเนี้ยเป็นเพื่อนกันดีแล้วลูกหลายๆความสัมพันธ์เริ่มต้นด้วยความเป็นเพื่อนนะ ชื่อร่ำนะครับ อ่าพี่ร่ำก็ทวิตอีกว่าแม่จะถามตัวเองบ่อยๆว่าเนี่ยเหรอคือพระเอกคนที่เราเลือกเป็นเมนแต่ต่อให้ย้อนเวลากลับไปก็ไม่เปลี่ยนใจนะแม่รักคนบ้า คุณไฟคุณไพศาลนะครับบอกถ้ามองผ่านๆก็เป็นคู่นักแสดงที่น่ารักคู่หนึ่งอ่ะแต่ดันเผลอเข้าไปค้นรายละเอียดเรื่องราวนี่แหละรู้อีกตัวตัวอีกทีเนี่ยก็ตกหลุมรักเข้มมุกจนถอนตัวไม่ขึ้นซะแล้ว เข้มมุก Official นะครับยังไม่ออกจากกองโซ่มาแชร์รูป fitting ที่ชอบที่สุดสี่รูปกันค่ะเครดิตพี่หนิง Panda เค เอ็ม Official นะครับชอบแบบนี้ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาที่มองกันแบบนี้ก็ชอบคู่นี้ <laughs> แม่ด้าก็ยังติดใจคาราโอเกะที่เราร้องกันวันก่อน นะครับลูกชายแม่ความตกหลุมเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> รักมากแหละดูออก นิทานก่อนนอน ก็น่ารักสักขนาดนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง Panda เค เอ็ม Official นะครับรักครอบครัวนี้แม่ด้าจะจับมือก้าวไปพร้อมกันสนับสนุนในทุกๆงานเลยนะขอบคุณเจ้าของรูป อ่ะคนธรรมดาอย่างน้อยเขาสองคนก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กันไปตลอดนะ อ่าและขอบคุณเขาที่ทำให้พวกเราก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกันในเนี่ยกันต่อไปเช่นกัน In Time with you นะครับ Something take time บางอย่างต้องใช้เวลากว่าจะได้มา ขอบคุณเจ้าของรูปด้วยนะคะ เลิฟเลิฟนะครับบอกโมเมนต์ของคู่เนี่ยมีเยอะมากแต่แม่ประทับใจสายตาที่หัสวีมองตามุกอ่ะมันดูอบอุ่นและมองด้วยความห่วงใยทนุถนอมใส่เพลงสักหน่อยสื่ออารมณ์ได้ดีมากแค่ภาพส่วนหนึ่งอ่ะดูแลกันไปเรื่อยๆนะเจ้าแฝด เครดิตขอบคุณเจ้าของภาพทุกรูป เค เอ็ม Online นะครับบอกว่า เค เอ็ม Only นะครับบอกว่า อยากถามเข้มมุกว่าจะจีบกันเกินห้าปีไหมแม่กลัวว่าแม่จะหมดลมหายใจซะก่อนอ่ะรีบๆหน่อยนะลูก <laughs> Panda เค เอ็ม Official นะครับบอกว่าฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิตฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมจนวันที่เธอได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนผันให้กลายเป็นเรื่องจริงเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง ชื่อร่ำนะครับอ่ะพี่ร่ำทวีตอีกว่ากับเข้มก็อย่างที่เคยบอกอะเจอแรกๆก็เฉยๆอะแต่ไปงานมิกก็ไปเจองานโบก็เจอสรุปเจอเข้มทุกงานเจอบ่อยเข้าก็เริ่มเอ็นดูจนต้องเบรกว่าเฮ้ย ต้องห่างกันสักพักแล้วนะไม่งั้นอาจได้เมนเพิ่มสรุปโดนโซ่เวรีเป็นหมัดน็อกค่ะดิฉันจึง มาถึงในจุดจุดนี้ Panda เค เอ็ม Official นะครับจะดูแลเธอคนเดียวตลอดไปจะคอยเคียงข้างไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดจะอยู่เป็นคนสุดท้ายและจะไม่ไปไหนให้เธอจงเชื่อใจคนอย่างฉัน อ่ะพี่ร่ำนะครับโดนตกเบอร์ไหนก็คือตามจริงจังได้เดือนเดียวฉันบินไปอุดรเลยและเจองานยากแบบสุดเห็นตัวส้มๆขวาสุดไหมแม่เอง <laughs> เพจเซ็นทรัลอุดรนะครับ อ๋อคนนี้เอง <laughs> สวัสดีนะครับพี่ร่ำนะครับ จิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับตกหลุมรักตอนไหนล่ะคะไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะแบบมันมาเองรู้แต่คือมันดีดีไปหมดทุกอย่างเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันตกหลุมรักเข้มมุกขออนุญาตเจ้าของภาพนะคะ นิทานก่อนนอนนอนก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไงงุ้ยน่ารัก ขอบคุณเจ้าของภาพนะครับ เราจะพาจนถึงฝั่งให้ภาพมันเล่าเรื่องประโยคที่พี่มุกพูดในสดๆบทไม่มีมันใช้ได้มานานแล้วแหละเนาะดูจากภาพกรวยดอกไม้ที่วางคู่กันเนี่ย ไม่แท็กหา ไม่ต้องมีแคปชั่นหรือคำบรรยายอะไรให้สื่อถึงกันและกันแต่เป็นรูปที่พี่มุกลงแล้วโคตรของโคตรทัดใจเลย Panda เค เอ็ม Official นะครับชอบที่เขาอยู่ด้วยกันมีแต่คำว่าน่ารัก นะครับขอบคุณเจ้าของรูปนะครับ เค เอ็ม Only นะครับเข้มดูเป็นคนตลกเฮฮาแต่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากมองโลก บวกบวกบวกรู้จักกาลเทศะมีความเป็นพ่อสูงมาก นะครับนางฟ้าชัดๆแอดสามตะลึงนะครับเอ๊ะเพลงมันคุ้นๆอ่ะเลยตัดมาให้มีรอยยิ้มก่อนนอนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่า อ่าไปดูทวิตของนางฟ้าชัดๆแอดสามตะลึงได้นะครับว่าเป็นเพลงอะไร เค เอ็น เอ็ม นะครับอยากชวนทุกคนไปให้กำลังใจกันเยอะๆไม่ว่าเมื่อเข้มหรือมุกไปงานเดี่ยวทั้งงานต่างจังหวัดและในกรุงเทพส่งพลังใจให้เข้มและมุกรู้ว่าบ้านคู่ด้อมเนี่ยเป็นกำลังใจให้เสมอ คุณลาลี่บอกว่าหลงรักตัวละครปารินและปารมิตาเรื่องโซ่เวรีอาจจะแก้ปมเยอะไปหน่อยจนไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์พ่อแม่ลูกแฝดแต่บ่วงวิมาลาคือชีวิตคู่จริงๆที่มีลูกสามคนช่วยกันทำงานช่วยกันเลี้ยงลูกเติมเต็มในส่วนที่พวกเราอยากดูถึงจะไม่ใช่พระนางแต่ก็ปูเรื่องแน่นอนไปหาซื้ออ่านกันได้เลยค่ะสนุกมาก ก็รอ รอติดตามชมนะครับว่าจะมีบ่วงวิมาลาภาคต่อของโซ่เวรีหรือเปล่านะครับก็เชียร์พี่หนิงพี่โนกันนะครับ เค เอ็ม Statistic นะครับบอกว่าตกหลุมรักทั้งคู่จากเรื่องเนี่ยพลอยมาตก พลอยมาถึงตกหลุมรักคนในทวิตเอ๊ะทีมเราอ่ะรักแพนด้ามากนะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะทุกคน Panda เค เอ็ม Official นะครับเธอไม่ได้เป็นคนเก่าและก็ไม่เคยเป็นคนใหม่เพราะเธอเป็นคนปัจจุบันและเป็นคนเดียวที่เราจะรัก สถานะไม่สำคัญแค่จับมือกันไปเรื่อยๆก็พอเครดิตพี่ตั้ม นะครับ คุณ ซี เค สองพันสิบเก้า เจ็ดเจ็ด นะครับบอกตกหลุมรักภาพบรรยากาศวันไลฟ์สดโซ่เวรีนับถือความใจกล้าของเข้มที่แสดงออกในวันนั้นมันทำให้อีแม่รักเข้มมุกมากขึ้นทุกๆวันถอนตัวไปไหนไม่ได้เลยตกหลุมรักเข้มมุกเครดิตเจ้าของภาพ นะครับอันนี้วันไลฟ์สดนะครับที่ ทางช่องเจ็ดนะครับผมก็ได้เคยทำคลิปนี้รีวิวใน ช่อง TIME กระแสแล้วนะครับซึ่งได้รับความนิยมเป็นอันดับสอง ของคลิปเข้มมุกเลยทีเดียวนะครับก็ไปติดตามหารับชมกันนะครับ เค เอ็ม Story นะครับอขอพูดในฐานะเพื่อนที่เธอไม่รู้จักแต่รักเธอสุดหัวใจรักที่เธอเป็นเธอรักที่มุกเป็นมุกรักที่เข้มเป็นเข้มรักที่เธอมีกันและกันและรักที่เรามีเราจะคอย support ตลอดไปนะขอบคุณที่ทำให้ชีวิตในปีนี้ของเราสดใสขึ้นมาขอบคุณที่เข้ามาทำให้เรายิ้มได้ขอบคุณขอบคุณมากจริงๆตกหลุมรักเข้มมุก อันนี้จะเป็นภาพต่อๆนะครับ คุณมาม่าเข้มนะครับบอกว่าแค่ผู้ชายดิบๆคนหนึ่งก็เท่านั้นนะแต่เสน่ห์เนี่ยไม่ธรรมดานะจ๊ะ คุณชมจันทร์นะครับยังเข้มอ่ะฉันไม่เคยเจอใครชัดเท่าเนี่ยคือชัดจนอิจฉานะคิดเป็นอื่นไม่ได้จริงๆมุกก็ไม่ปฏิเสธแบบที่เคยอ่ะ แม่ของหมาน้อยสมัครทวิตอ่ะเพราะเอาไว้ส่องหลานสาวเฉยๆอ่ะเปิดดูไปเรื่อยๆอ่ะโชคชะตานำพาให้มาเจอละครโซ่เวรีทำให้หันมาเล่นอย่างจริงจังจนใต้ตาดำนอนน้อยตาลอยจนถึงทุกวันนี้ นะครับมีหลายๆคนนะครับเอ่อมาสมัคร Twitter กันก็เพราะว่าเข้มมุกเนี่ยแหละครับ Panda เค เอ็ม Official นะครับเจอแบบเนี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้ว นะครับ คุณวรรณิสานะครับ พีบอกใจจริงอ่ะไม่อยากจะตามใครเป็นพิเศษอ่ะชอบก็ดูผลงานของเขามากกว่า แต่มาหนักสุดก็เจอเข้มหัสวีตาม ไอ จี ดูคลิปต่างๆที่ผ่านมา เออเด็กคนเนี้ยน่ารักเนาะตามเลยตามมาเรื่อยๆ แต่ก็จะไม่แสดงออกผ่านโซเชียลใดๆ แต่ดันมาเจอเข้มมุกอ่ะออกไม่ได้เลยทีเนี้ย <laughs> จากมีทวิตแค่สองเล่นนะ เฉยๆนะ จากมีทวิตแค่สองเล่นเป็นเฉยๆนะ คุณ up to เอ็ม ที นะครับบอกเริ่มแท็กกันจ้าตกหลุมรักเข้มมุกเริ่มจากการได้บังเอิญเห็นแท็กโซ่เวรีขึ้นเทรนอันดับหนึ่งอ่ะ แบบ แทบทุกตอนที่ออนเลยก็เลยลองเข้าไปดูย้อนหลังแล้วก็ติดอ่ะจนตามมาดูสดอ่ะพอเห็นเบื้องหลังฟินๆอ่ะยิ่งตกหลุม ขึ้นไม่ได้อ่ะและที่ตกลงใจติ่งคู่เนี่ยเพราะ ทนความคลั่งรักจากหัสวีไม่ไหว บ้านหัสรินนะครับแค่เธอส่งยิ้มมารู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวายเธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย เครดิตอ่าขออนุญาตเจ้าของรูปนะครับ คุณนัวซาแสงนะครับบอกส่วนมุกเริ่มชอบตอนเล่นเล่นมัทุรสแต่มาตกหลุมรักหนักๆก็ตอนโซ่เวรีนี่แหละคืออยู่กับเข้มแล้วเคมีมันเข้ากันดีจริงๆอ่ะธรรมชาติและน่ารักทั้งคู่เลย คุณปวริศานะครับมันเป็นความลงตัวที่พอดีคนหนึ่งอ่ะทะเลนเฮฮาอีกคนอ่ะสุขุมนิ่งเงียบแต่เวลาที่เผลอทำอะไรฮ่าฮ่ามันน่ารัก ให้เขาอยู่ในฐานะที่เพื่อนที่ดูกันไปแบบนี้ก็ดีนะไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเยอะแยะ แค่เขาสองคนที่รู้สึกดีต่อๆกันอ่ะดูแลกันแบบเนี้ยอีฉันว่าก็ดีแล้วนะ <laughs> อ๋อภาพนี้ นะครับคุณชินกรุนะครับบอกว่าบอกรักเมนกันต่อเท่าที่ใจอยากจะบอกเลยจ้าครับ คุณ เอส ดับเบิลยู เค นะครับสำหรับสตอรี่วันนี้ฉันชอบหัดรูปเนี่ยสายตาขิงดีกวนดีโดยรวมฉันตกหลุมรักหัดอะเครดิต ไอ จี หัสวี เข้มคนมีมุกนะครับบอกว่าตกหลุมรักเข้มมุกครั้งแรกอะนอนปั่นทวิตอะเกือบตีสามช่วงเวลานั้นนะคือนอนตื่นหกโมงยังยิ้มดูทวิตแบบยิ้มตลอดเวลา แล้วนะตอนเนี้ยก็ยังหาทางออกไม่เจอเลย เข้มมุก Official นะครับเธอคือเธอเท่านั้นคือเธอคนเดียวคือคุณเท่านั้นคือคุณคนเดียวอ่าเครดิต pantip นะครับ อ่า คุณใจฟูนะครับบอกยอมรับว่าโซ่เวรีคือละครที่ทำให้เรารู้ได้รู้จักเข้มมุกแบบจริงจัง นะครับคุณธนิดานะครับบอกรักโดยไม่ต้องหาเหตุผลแค่รู้ว่ารักหมดใจรักมากมาย นะครับ ก็ นะครับแม่ของหมาน้อยรักในเสน่ห์ของเด็กคนเนี้ยชอบความเป็นธรรมชาติในตัวเขาแคร์คนรอบข้างให้เกียรติเพื่อนร่วมงานทุกคนเท่าเทียมชอบสร้างเสียงหัวเราะให้คนอื่นมีความสุขไม่ว่าไม่มองว่าตัวเองเป็นพระเอกมีความนอบน้อมต่อผู้ใหญ่เข้าหาผู้ใหญ่เป็นไม่ลืมบ้านเกิดและรักครอบครัวมาก อ่าอันนี้ก็จะเป็น แฮชแท็กคร่าวๆนะครับที่ ผมขอหยิบยกมาอ่านให้คุณผู้ชมชาว TIME กระแส ได้ฟังนะครับ คือถ้าให้ผมอ่านหมดเนี่ยรับรองได้ว่ากินเวลาไปชั่วโมงกว่าๆแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่ามีการปั่นรีทวิตกันถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะรับชมความฟินเช่นนี้อีกก็สามารถไป พิมพ์ แฮชแท็ก ตกหลุมรักเข้มมุกทาง twitter กันได้เลยนะครับ แล้วคุณผู้ชมช่อง TIME กระแสล่ะครับ ตกหลุมรักเข้มมุก เมื่อไหร่กันนะครับก็มาเล่าเล่าสู่กันฟังได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับขอเน้นย้ำก็คือกด กันด้วยนะครับกดที่ปุ่มด้านล่างเลยนะครับพร้อมกด ปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆหกโมงเช้านะครับมีคลิปเข้มมุกฟินๆให้ได้รับชมทุกๆเช้าเลยนะครับและก็ฝาก แฟนเพจช่อง TIME กระแสกันด้วยนะครับทาง Facebook นะครับอย่าลืมไปกด Follow กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผมไทม์เมอร์แห่งช่อง TIME กระแสก็ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ เข้าหน้าหนาวแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ